สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับแบรนด์สไปเดอร์แมงมุม งาน OEM มานำเสนอนะครับ สินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล่องแบบสไลด์นะครับผม ข้างในมีใบ cer ให้ด้วยนะครับ เล่มนี้เป็นลายพรางทหารนะครับ สีเขียวลายพรางทหาร ตรงนี้เป็นตัวช่วยเปิดนะครับผมเปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ เปิดไวอยู่นะครับผม ตัวนี้พิเศษระบบล็อก liner lock นะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับเล่มนี้อยู่ด้านหลังนะครับ โครงสร้างอยู่ด้านหลังด้านบนนะครับผม ดันไปทางซ้ายนะครับถึงจะพับลงได้นะครับผม เปิดลื่นเปิดง่ายแน่นอนนะครับ เปิดนิดนึงก็ช่วยสะบัดนี่ก็ขึ้นแน่นอนนะครับผม มาดูรายละเอียดมีดกันนะครับ เล่มนี้ความยาวรวม 8.5 นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก 9CR นะครับ แข็งแรงนะครับ คมกริบนะครับ รับประกันนะครับผม ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ ความยาวใบมีด 3.7 นิ้วนะครับ เลเซอร์ตาแบรนด์นะครับ งาน OEM สวยแน่นอน ความยาวใบมีด 3.7 นิ้ว ความกว้างใบมีด 1.3 นิ้วนะครับ สันหนา 3.5 มิลนะครับ สันหยักนะครับผม นี่ ไม่ค่อยสันหยักนะครับ แล้วก็ตรงปลาย slope ให้เล็กลงนะครับ ให้น้ำหนักเบานะครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับ นี่ เล่มนี้น้ำหนัก 109 กรัมเท่านั้นนะครับผม น้ำหนักเบาพกพาง่ายแน่นอนนะครับ ทรงสวยนะครับ ด้ามจับ เป็น G10 นะครับผม ลายพรางทหารนะครับ สวยงามนะครับผม ยึดน็อตเลสนะครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือก ด้านหลังมีกิ๊บเหน็บกางเกงสีเงินนะครับ ปั๊มตาแบรนด์นะครับผม เล่มนี้พิเศษสามารถย้ายกิ๊บเหน็บได้ 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ถนัดซ้ายถนัดขวาอยากจะพกพาแบบไหนนะครับ เลือกได้ตามใจชอบ มีตัวยึดแกนกลางนะครับ แข็งแรงแน่นอนรับประกันนะครับ สันท้ายมีรูร้อยเชือก ตรงใบมีดตรงนี้ก็เป็นหยักด้วยนะครับผมสวยงามครับงานดีนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับ สินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม 330 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ตกเล่มละ200กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ค่าส่งค่าปลายทางก็ประมาณ60 บาทแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผม ถ้าไม่คมคืนเงินให้10 เท่าเลยนะครับ ถ้ามีดคมไม่จริงกรีดกระดาษไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับ สวยคมกริบรับประกันตรงปก ให้ทุกเล่มนะครับแมนมีดเดินป่าชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับ รับผิดชอบให้ทุกเคส ราคาเบาๆนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ330 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับลูกค้าเก่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับลูกค้าใหม่ต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ถ้าโอนลดให้ได้นิดหน่อยนะครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับถ้าโอนเอาราคาพิเศษไปเลยครับ300 บาทนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอโทษพี่ๆบางท่านนะครับที่สั่งซื้อแล้วไม่มี ของให้นะครับของหมดนะครับเพราะมีของไม่เยอะนะครับบางเล่มสต็อกของไม่ค่อยเยอะนะครับอย่าง10 เล่ม8 เล่ม10 เล่มนะครับทุนไม่เยอะนะครับ ขอโทษด้วยนะครับแต่จะสั่งมาให้ใหม่นะครับรบกวนพี่ๆรอหน่อยนะครับผม สวยแน่นอนรับปากนะว่าจะได้ทุกท่านนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม330 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางกับมีดพกแบรนด์แมงมุมสไปเดอร์นะครับผม ระบบโครงสร้าง liner lock ด้านหลังนะครับผมนี่ เมื่อตอนปิดมีดนะครับมีระบบ ball bearing นะครับผมนี่ทำให้ปิดง่ายนะครับใบมีดไม่เด้งคืนนะครับผม สวยใช้งานง่ายแน่นอนนะครับผมเปิดลื่นเปิดง่ายนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ